สับปะรดน้อยคุณผู้ชม เกิด แจมกับสับปะรดใหญ่ วันนี้ชอบจอยจ้อยพุงกลมๆขอนำเสนอคลิป สับปะรดหัวน้อย ขอแจมอยู่กับสับปะรดหัวใหญ่ ทำเป็นคลิป คั่นเวลา ระหว่าง คุณผู้ชมกับช่องจอยจ้อยพุงกลมๆเพื่อไม่ให้เสีย เขาเรียกอะไรเวลาแห่งการรอคอย ช่วงนี้เข้าป่าไผ่ไม่ได้จริงๆทั้งฝนฟ้าคะนองทั้งสุขภาพของจอยจ้อยเองก็ไม่ค่อยจะดี ไอกระปอดกระแป๊ดตลอดเวลาไอคอกแคกแคก จะไออยู่อย่างนี้ตลอดคุณผู้ชม ต้องคอยรักษาสุขภาพไว้ก่อน ฝนฟ้าก็คอยเตะจากคึกขนอง ขอให้คุณผู้ชมที่เป็นแฟน ของทนสิทธิ์ คอทนสิทธิ์คอของคลังทั้งหลาย อดรนทนไว้ก่อนยังไงคะช่องจอยจ้อยพุงกลมๆก็ไม่ลืมคุณผู้ชมอยู่แล้ว <coughs> อันนี้เป็นแปลกแบบไม่ทนสิทธิ์ดูนี่ เป็นลูกสับปะรดเลยคุณผู้ชม มือสั่นหน่อยไม่เป็นไร เนี่ยแจมกับเขา อ๋อเห็นแล้วไม่ ปล่อยโอกาสเลยล่ะ ต้องจอยจ้อยพุงกลมๆ ติ๊กให้ดู อืม อืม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  บังให้ อืม ต้องหลบมาถ่ายข้างใน ฟังเสียง <laughs> อืม